สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์ของชาววันศุกร์กับชาววันเสาร์นะ เป็นคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงที่ 13 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ดวง 1 นาทีกับ Dr.Thames นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะหนังสือมาที่มือผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe Dr.Thames Tarot Card เพจ IG TikTok นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ที่ contact ที่จะขึ้นโชว์นะครับ @903egafz นะครับผมสามารถ add ไลน์มาได้เลยตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับชาววันศุกร์ก่อนนะครับ ตั้งจิตนะ ชาววันศุกร์นะอุ้ย ชาววันศุกร์ อาจจะต้องมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตก ยิ่งแก้ก็ยิ่งแย่ แบกภาระทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนต้องแข่งขันต้องฟาดฟันกันสูงนะ อุปสรรคแอบเยอะเหมือนกันนะสำหรับชาววันศุกร์ให้ระวังเรื่องอึดอัดใจนะครับ แต่ถ้าความรักผมบอกเลย คุณมีรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าอย่างแน่นอนชาววันศุกร์คุณเช็คคู่คุณและตัวคุณดีๆแล้วกัน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ คนที่เข้ามาหรือมีคนคุยหรือมีคนมาชอบ แต่อาจจะยังไม่พัฒนาถึงขั้นแบบว่าสุดนะ อาจจะมีเข้ามา และมีผู้ชายที่วางแผนเก่งนะที่จะเกี่ยวพันกับชาววันศุกร์หรือตัวชาววันศุกร์เองนะเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างค่อนข้างแนบเนียนและเก่งมากนะครับ แต่ทุกอย่างคุณไม่ต้องกังวลนะไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ The Tarot ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหนักใจเรื่องการงานการเงินความรักต่างๆ เดี๋ยวมันจะแก้ไขได้นะสำหรับชาววันศุกร์นะครับ ทีนี้มาดูชาววันเสาร์ เป็นยังไงกันบ้างดูซิชาววันเสาร์ สื่อมาที่มือผมนะ ชาววันเสาร์นะ ทำอะไรก็จะสำเร็จผมบอกเลย คุณไม่ต้องกังวลทำอะไรแล้วก็สำเร็จมีเรื่องคนรักที่มาเกี่ยวข้อง มีเกณฑ์จะไปเจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่านะ จะกลับมาคุยกันอีกสำหรับชาววันเสาร์นะ ใจตอนนี้เหมือนคุณไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่นะต้องไปตรงนั้นตรงนี้สไตล์เหมือนเซลล์อะหรือคุณต้องทำงานคุณจะต้อง move ไปตรงนั้นตรงนี้ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องเดินทาง คุณจะได้อะไรมาแบบฉิวเฉียดนะสำหรับชาววันเสาร์สัปดาห์นี้คิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายจะได้คุณจะได้เงินมหาศาลเลยผมบอกเลย อาจจะตั้งยอดตั้งเป้าหรือตั้งงบอะไรบางอย่างนะ แต่ทุกๆอย่างนะเป็นไปตามบัญชาสวรรค์ไพ่ใบนี้มันบอกเลยว่ามันส่งผลต่อชีวิตคุณนะไม่ว่าเรื่องการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วได้ชั่วส่งผลทันที และพูดถึงว่าความรักให้ระวังเรื่องรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้า หรือเป็นคู่เวรคู่กรรมคู่สร้างคู่สม อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จะเกี่ยวพันกับชีวิตคุณนะยังไงสำหรับชาววันเสาร์ผมก็ถือว่าคุณอาจจะค่อนข้างดีอะนะทำอะไรก็สำเร็จไพ่ใบนี้นะ 99.9